ต้องเป็นใช้เงินจริงๆจริงไหมแค่ไม่ต้องไปสวรรค์เอาแค่เสริมจมูกก็หลายหมื่นแล้ว จริงไหมครับเอาแค่คอร์สลดความอ้วนก็โอ้โหมหาศาลแล้ว เอาแค่ไม่ต้องไปสวรรค์เอาไปอเมริกากันแล้วกัน จริงไหมฮะ ตั๋วไปอเมริกานี่เท่าไหร่ฮะ แพงมากเลยใช่ไหมฮะสักกี่หมื่นนะฮะ สี่ห้าหมื่นนะผมว่าใช่ไหมฮะตั๋วไปสิงคโปร์อย่างเงี้ย แค่ไม่ต้องไปสวรรค์นะเอาไปกรุงเทพก็ได้ หรือพี่น้องบางคนนั่งรถจากแม่โจ้มาเนี่ย <laughs> ตั๋วไปมันไกลมากแล้วพี่น้องซื้อตั๋วไปสวรรค์ไปต้องต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะไปสวรรค์เนี่ยจริงไหมฮะ ในศาสนาหลายอย่างก็ยังโอ้โหต้องต้องทำความดีมาหลายอย่างบางศาสนาต้องเกิดมาหลายชาติอีกต่างหาก คือต้องทำอะไรเยอะมากๆเลยคือคือเกิดมาก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าต้องกูต้องทำความดีจนไม่มีจนปริมาณจนชีวิตมันบริสุทธิ์จริงๆไม่มีความบาปเลยท่านถึงไปสวรรค์ได้ใช่ไหมครับ นี่ไปสู่มาจ่ายให้เราแล้วเราก็น่าที่จะมานมัสการพระเจ้าใช่ไหมครับไม่น่าจะมีเหตุว่าเออเราไม่ว่างเราไม่สะดวกเราติดธุระ อย่างเงี้ยนะครับเราก็เรียกว่าไม่ได้นมัสการพระเจ้า เราจึงไม่ได้มาโบสถ์เพราะเออเราว่างใช่ไหมครับ เราไม่ได้มานมัสการเพราะเออเราไม่ไม่มีที่ไป เราน่าจะตั้งใจมาจริงๆอย่างนี้เป็นต้น นะในประเทศเกาหลีนั้นบางคนมาถวายทรัพย์ตอนกลางคืนเอาเงินรีดแบงก์ก่อนด้วยซ้ำไปคือไม่ใช่เอาเตารีดรีดแบงก์ เอาเตารีดรีดธนบัตรก่อนเพราะอยากจะมาถวายแบบมีมูลค่าจริงๆนะครับมิน่าล่ะประเทศเขามีความเจริญอย่างยิ่ง นะครับการการถวายกับการให้ทานคนละอย่างกันนะครับ เราให้ทานเราบริจาค ให้แก่คนที่ต่ำกว่าเรา เป็นการสงเคราะห์เป็นการอนุเคราะห์ ใช่ไหมเป็นการสะเดาะเคราะห์ ให้แบบนี้ แต่นี่มาถวายจริงไหมครับ เราคนละอย่างกัน ไม่มีใครให้ทานกับกับพระเจ้าแผ่นดินมีแต่ถวายของซึ่งท่านไม่ต้องการอะไรแต่ถวายก็กลับคืนมานั่นแหละ อันนี้จริงในโบสถ์ว่าไปมันไม่ได้มีการถวายทรัพย์ด้วยซ้ำไปเช่นบอกว่าพี่น้องครับให้เรามาถวายเผื่อค่าแอร์ด้วยกันอย่างเงี้ย พี่น้องพระเจ้าร้อนไหมฮะ ใครร้อนฮะถวายเผื่อค่าแอร์ออฟฟิศเนี่ยพี่น้องว่าใครร้อน คือเราร้อนไงใช่ไหม เพราะนั้นแอร์มาโดนใครครับ แอร์ก็มาโดนเรานี่แหละจริงไหมฮะจริงๆมันก็ถวายให้เรานี่แหละพี่น้องครับถวายเผื่อเป็นทุนการศึกษาของเด็ก นะเด็กเป็นลูกใครครับพี่น้องก็เป็นลูกหลานเรานี่แหละพี่น้องถวายเผื่อค่าเช่าฐานนมัสการพี่น้องใครมานั่งครับเราก็มานั่งแหละจริงไหมครับจริงจริงการถวายเงินกลับมาสู่หาเราด้วยซ้ำไปว่าไหม ถวายเผื่อ เพื่อจะมีผู้รับใช้พระเจ้ามาทำงานมากขึ้นแล้วเขารับใช้ใครครับก็มารับใช้เรานี่แหละใช่ไหมเหมือนมหาวิทยาลัยไงทำไมเราต้องจ่ายค่าลงทะเบียนมหาวิทยาลัยด้วยเพื่ออะไรครับเพื่อครูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปขายของเพื่อครูจะใช้เวลาในการมาศึกษาหาความรู้แล้วก็มีรายได้มีเงินแล้วก็สามารถจะเอาเวลาทั้งหมดมาเตรียมหนังสือบทเรียนมาสอนลูกหลานเรา จริงไหมฮะดังนั้นสถาบันการศึกษาก็จะต้องเข้าไปแล้วก็มีค่าลงทะเบียนเพื่ออะไรครับเพื่อระบบจะได้มีค่าห้องมีค่าติดต่อค่าหนังสือค่าประสานงานค่าไปดูงานค่าพาอาจารย์บางคนไปศึกษาดูงานต่างประเทศเพื่อจะนำความรู้มาใส่ให้แก่ นักศึกษาที่มาเรียน นี่ก็คือนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเซตระบบการถวายเอาไว้อันที่จริงก็เพื่อประโยชน์ของเราด้วยซ้ำไป จริงไหมครับทุกอย่างที่เราให้ไปก็กลับคืนมาสู่เราทั้งหมดเลย ด้วยซ้ำไปนะครับนั่นคือประการแรกว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นทำไมเราต้องมานมัสการโดยเพราะพระเจ้าทรงจ่ายราคาให้กับเราแล้วประการที่สองคือพระเจ้าทำลายพลังอำนาจบาปทำให้เรารับการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ เป็นเราอยากจะชนะนิสัยเดิมไหมครับ บางคนนั้นพฤติกรรมเปลี่ยนง่ายนิสัยเปลี่ยนยากนะครับพระเจ้าทำให้เราไม่ต้องติดแงกอยู่ในหลุมแห่งอุปนิสัยบางอย่าง วัฏจักรความบาปบางอย่าง หรือสิ่งที่อยู่เรื่องลึกในจิตใจของเรานะฮะ ประการที่สามคือพระเยซูได้รองรับนะครับได้รับรองเรา ให้ที่บนสวรรค์แก่เราแล้ว นะครับ ในโรมบทที่แปดข้อสามสิบสองบอกว่าพระองค์ผู้ไม่ได้ทรงห่วงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงประทานสิ่งสารพัดให้แก่เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ เยี่ยมมากเลยนะฮะ พระเจ้าก็ยังให้ให้พระเยซูมาตายเพื่อไถ่บาปเราแล้ว นับภาษาอะไรกับเรื่องต่างๆพระเจ้าจะไม่ช่วยเหลือเราจริงไหมครับ พระองค์ก็จะทรงช่วยเหลือเราในเรื่องต่างด้วยเช่นเดียวกัน พระเจ้าช่วยเหลือชีวิตผมเยอะแยะมากมายตอนเด็กเคยใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งอยากจะเดินทางทั่วโลกตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าก็ได้เดินทางที่ต่างมากมาย ตอนนี้ได้รับทุนมาอีกละ นะครับเพิ่งไปประชุมกรุงเทพมาก็มีผู้นำมาบอกว่ามีโควต้าสิบคนจะไปดูงานที่ฟิลิปปินส์ฟรีไปดูงานสัมมนาระดับนานาชาติ หนึ่งหมื่น คนทั่วโลกจะมาสัมมนากันที่ฟิลิปปินส์ โอลิกพอจะว่างหรือเปล่า ผมบอกว่าว่างเสมอ <laughs> สัมมนาเรื่องเล็กเรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่พูดเล่นแล้วครับคือเราก็ได้โอกาสไปอีกแล้วก็เหลือแค่ว่าเอ๊ะภรรยาไปด้วยได้ไหมบอกอ๋อเพลินมีโควต้าคนเดียวแต่ถ้าภรรยาไปด้วยเดี๋ยวต้องออกตังค์เองทั้งหมด เราก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาคุยกันก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างพระเจ้าก็ทรงโปรดให้พระพรแก่เราเอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่สิ่งที่พระเยซู พระองค์ทรงให้ทั้งตัวมาแล้ว เรื่องอื่นๆพระเจ้าก็จะไม่ให้มาตามด้วยหรืออย่างนี้เป็นต้น นะครับ มี เรื่องคนหนึ่งนะครับได้เขียนถึงคุกที่ประเทศบราซิล นะครับคุกนี้ชื่อในคุกที่เมืองซานโฮเซ่นะครับประเทศบราซิลเป็นคุกที่น่าทึ่งมากๆนะครับเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นจริงก็คือเมื่อเป็นเวลายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานั้น รัฐบาลได้มอบให้คริสเตียนที่เข้มแข็งในพระเจ้าสองคนไปช่วยบริหารคุกนี้ นะครับ ปรากฏว่า หลังจากที่คุกนี้ซึ่งเป็นคุกที่มีความรุนแรงแล้วก็มีปัญหาเยอะ แล้วก็เป็นที่ขังของนักโทษตั้งแต่ระดับธรรมดาจนถึงระดับอุกฉกรรจ์ ปรากฏว่า ผู้รับใช้พระเจ้าหนึ่งชื่อชักโคซัน ในเวลาต่อมาได้ไปเยี่ยมคุกแห่งนี้ หลังจากที่คุกแห่งนี้ได้ดูแลโดยคริสเตียนสองคนโอเคไหมครับเวลาผ่านไป ผู้รับใช้พระเจ้าได้ไปเยี่ยมคุกหลังนี้นะครับ พบว่าประหลาดใจมากว่าเมื่อเข้าไปหน้าคุกมีแผนกต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสให้ สวัสดีครับเชิญเข้าคุกครับสวัสดีครับ <laughs> ประมาณว่าแผนกต้อนรับของดีออชัดๆเลยและมารู้ต่อมาว่าคนที่ยืนต้อนรับนั้นเป็นฆาตกรมาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มีคนหนึ่งซึ่งมาถือกุญแจแล้วก็ยินดีเปิดประตูเข้าไปในคุกแล้วก็เยี่ยมเยี่ยมเยียนคนในคุก ปรากฏคุกนั้นก็แต่ละคนที่เห็นชักสมิธเอ่อชักโคซันนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับ ประหนึ่งว่าไม่เหมือนไม่อยู่ในคุกเหมือนกับอยู่ในงานปาร์ตี้ฉลองงานแต่งงานอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ได้มาถึงจุดที่เป็นที่ เลื่องลือว่าคุกนี้มีที่ขังเดี่ยวที่น่ากลัวมากๆเขาก็บอกว่าผมอยากจะไปดูห้องขังเดี่ยวแล้วก็ ผู้ชายที่ดูแลคุกได้บอกว่าคุณแน่ใจเหรอครับที่คุณอยากจะไปดูที่ที่น่า สยดสยองเช่นนี้ เพราะเป็นที่ขังเดี่ยว บอกแน่ใจครับเพราะที่นี้เคยถูกใช้ทรมานนักโทษแล้วก็หลายคนก็ต้องเสียชีวิตจากห้องนี้มาแล้ว ก็เปิดห้องนี้ไปปรากฏว่าห้องนี้เป็นห้องที่ว่างเปล่า แล้วมีเฉพาะไม้กางเขนพระเยซู อยู่ที่ห้องนั้น นี่คือสิ่งที่พระเยซูทรง ถูกลงโทษแทนเราใช่ไหมครับ เราจึงรับการปลดปล่อย เราจึงมีความสุขได้ นะครับคุกแม้เป็นที่ที่มีความโหดร้ายรุนแรงมากยิ่งกว่าที่ใดๆในโลกนี้ ที่หนึ่งที่เราไม่เลือกที่จะเข้าเลยก็คือเข้าคุก แต่ที่นั่นกลับมีสันติสุขเกิดขึ้น เพราะพระเยซูไปเข้าแทนเรา พี่น้องเมื่อเรารับพระเยซูเข้ามา พระเยซูถูกตรึงแล้วก็รับโทษทั้งหมดแทนเราเราจึงมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสได้จริงไหมครับ นี่คือสิ่งที่ประการที่สองก็คือว่าดังนั้นเราจึงมานมัสการพระเจ้า เราจึงมาโบสถ์ตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับเราจึงมากราบไหว้พระองค์มาขอบคุณพระองค์นั่นเองประการที่สามรองสุดท้ายพระพรพระเจ้ามาทางความเชื่อ พระพรพระเจ้ามาทางความเชื่อ ความเชื่อเป็นเครื่องมือรับพระพรเห็นไหมครับ ความเชื่อความเชื่อใจความมั่นใจ การเห็นคุณค่า การไม่สงสัย นะครับเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับ ยิ่งเราเชื่อยิ่งเรามั่นใจเราคาดหวังมากเราไม่สงสัย นะครับพระพรก็ตามมานะครับเราคงไม่สามารถจะคบกับใครได้อย่างดี ถ้าเกิดคนนั้นมีแต่มาสงสัยเรานะครับ เราจะ เข้าห้องน้ำนะครับนั่งกันอยู่ในห้องอาหาร เราก็ ถือกระเป๋าไปด้วย ก็วางไปก็ได้ไม่เป็นไรเกิดเธอขโมยว่าไง <laughs> อ้าว <laughs> บอกว่าฉันเป็นขโมยนะไม่ไว้ใจนะครับเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่ไม่ไว้ใจเพราะนั้นเราไม่สามารถจะคบกับใครได้ถ้าไม่มีความความไว้วางใจไหมครับ ไม่มีความเชื่อใจก็คบกันไม่ได้ เราไม่สามารถจะคบกับพระเยซูได้ ถ้าเราไม่เชื่อใจเลย สิ่งที่แสดงการไม่เชื่อใจก็คือความวิตกกังวล ความวิตกกังวลความเครียดความหมดหวังคือการแสดงการไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจ นะครับสิ่งที่แสดงการเชื่อใจก็คือการ ตั้งเป้าหมาย การกล้าคิดในเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงานเรา การมีความเชื่อว่าครอบครัวเราแม้ตอนนี้สมมติเราหองระแหงแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนใจของสามีหรือภรรยาหรือพระเจ้าจะเปลี่ยนใจเราได้จริงไหมครับ นะโอ้โหกรี๊ดเลยนะโอ้โหดีมากเลยแสดงว่าสอนดีมากเลยจนกรี๊ดสลบเลยนะครับ